Indian Ocean Dipole หรือ ไอ โอ ดี เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อุณหภูมิผิวน้ำทะเลฝั่งตะวันตก และฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรอินเดียมีความแตกต่างกันค่ะ ทำให้เกิดความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศในประเทศที่อยู่รอบๆ แต่ถ้าอุณหภูมิทั้งสองฝั่งต่างกันมากเกินปกติ จะทำให้ฝั่งที่มีอุณหภูมิสูงกว่าเกิดฝนตกหนัก ส่วนฝั่งที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเกิดความแห้งแล้งค่ะ
พบว่าไฟป่ารุนแรงในออสเตรเลียเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งนะคะเป็นผลจากความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นจากกรณีปรากฏการณ์ ไอ โอ ดี ที่ผิดปกตินี้เองค่ะ และยังพบว่าปรากฏการณ์ ไอ โอ ดี อย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนั้น มีสาเหตุมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะคะ มาร่วมกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อลดผลกระทบจากปรากฏการณ์ ไอ โอ ดี กันค่ะ
มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไปกับ STEM วันละคำนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ